มิสเตอร์อับดุลรอฮีมอับดุลลอฮ์นะครับนี่คือผู้ที่จะนำเสนอนะครับชากิรินเจวานิเนี่ยเข้ามาแล้วใช่ไหมครับชากิรินครับ
Ya, ya Ustaz, เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ชากิริน masuk dah. Syakirin Sabirin masuk lagi Sabirin.
Sobirin tu duduk hubung ayah tak boleh Ustaz.
Tak boleh kata Ibrahim.
Oh. Ibrahim ada dah masuk dah.
Ibrahim. Ah masuk dah dua orang banyak dah. Tiga orang ni lebih dari setengah dah belum dia tu. Tak tu. Ah okey, พร้อม dah. พร้อม lagi tu. พร้อม
Berapa Ustaz?
พร้อม insya-Allah dah hal itu เพื่อไม่ให้เสียเวลานะแล้วก็ดำเนินการนำเสนอเลยนะครับเพราะว่าเรามีสองกลุ่มวันนี้นะครับขอเรียนเชิญเลยครับกลุ่มของกลุ่มที่เจ็ดนะครับยามาลูดีอัลอัลอัฟกอนีนะครับเชิญครับ
Ya, ya, nanti nak share หน้าจอ
Ya ya. โอเคครับเชิญอาซากิรีแน่นอนเชิญนะจบเลยหรอ
Ah, tunggu mata itu
อ่า
nanti mang mang cat share หน้าจอ
Baru duk share หน้าจอ
อ่า
Ibrahim Ibrahim.
อิบราฮิมเชิญครับ
Okey. Nampak Ustaz?
Okey, nampak nampak.
Bismillah.
เชิญครับ
กลุ่มsaya กลุ่ม Jamaluddin Al-Faghani. Saya ผมชื่อนายอิบราฮิมเมลาเมง
แล้วก็ผมชื่อนายซากิรินเจวานิ วันนี้กลุ่มผมก็จะมา present เรื่อง ยามาลุดดีนอัลอัฟกอนี ยามาลุดดีนเริ่ม present เลยนะอาจารย์
เริ่มเลยครับเริ่มเลยครับเริ่มได้เลย
ชีวประวัติโดยย่อ ซัยยิดยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีถือกำเนิดที่กาบูลอัฟกานิสถาน เมื่อปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเก้า ท่านถูกเรียกว่าอัลอัลอัฟกอนีก็เป็นเพราะ ท่านถูกเรียกว่าอัลอัฟกอนีก็ ก็เพราะเป็นชาวอัฟกานิสถาน หลังจากจบการศึกษาสายสามัญในประเทศของท่านแล้วท่านก็ เข้าร่วมกลุ่มเพื่อเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าการเคลื่อนไหวของ ลัทธิรวมของ พวกที่นับถือศาสนาอิสลามทั้งหมด คือเป็นกลุ่มของคือเป็นกลุ่มการเคลื่อนการเคลื่อนไหวที่มีจุดประสงค์เพื่อก่อตั้งคอลิฟะห์อิสลามสำหรับประชาชาติอิสลามทั่วโลก แล้วก็ท่านเป็นผู้นำที่มีความฉลาดมีความสามารถสูงโดยเฉพาะ ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับ ตรรกวิทยา วิชาที่วิชาที่ว่าด้วยการคิด คิดหาเหตุเหตุผลหรือ ที่กล่าวด้วยกฎแห่งความคิด ปรัชญาปรัชญา แต่ท่าน ไม่ได้เป็นอุลามะ ดัง ไม่ได้เป็นอุลามะ ไม่ได้เป็น อุลามะ ดัง ความเข้าใจของนักเขียนส่วนใหญ่ในอินโดนีเซีย อ่าไปให้ดอกสตาไปให้ดอกสตาอีกตัวพิเศษนี่ เชียร์ กูเฮียsikit
Lagi tak apa.
ni.
Hmm, apa okey. Ah, gaib dah. Ana apa-apa gaib dah. Hei. Ibrahim หลุดมาแล้วอ่ะ อิบราฮิมครับอิบราฮิมเมเลแมงครับ
Ya, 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 nek dia Ustaz.
Ah, apa tu buat apa? Present tak ada habis lagi.
Ya masuk leka sekali lagi eh.
ต่อไปเช็คเอง
อ่าต่อด้วย แล้วก็ อ่าและท่านและท่านเองก็ไม่ได้ และท่านเองก็ไม่ใช่ ไม่ใช่ผู้มีความคิด สมัยใหม่ในศาสนาหรือไม่ใช่นัก นักปฏิรูปศาสนาแต่ท่านเป็นผู้ แต่ท่านเป็นผู้มีความคิดทันสมัยในการ แต่ท่านเป็นผู้ที่มีความคิดทันสมัยในเรื่องของการเมืองต่างหาก เพราะท่านไม่รู้ อ๋อเพราะท่านก็ไม่รู้ไม่รู้มาก นักเกี่ยวกับอัลกุรอานและหะดีษ ท่านเป็นท่านเป็นเพียงผู้เชี่ยวชาญ ด้านการเมืองโดยเฉพาะเรื่องของชนชาติอังกฤษที่เข้ามาปกครอง ที่เข้ามาปกครองเมืองขึ้น อ่าปะฮะตุ ส่วนเรื่องความเชื่อมั่นทางศาสนา ท่านโอนเอียงไปทางทัศนะของชีอะห์ ดังนั้น จึง ดังนั้นจึงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าการที่ยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีได้ ตำหนิ กลุ่ม กลุ่มกลุ่มอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์ ในหลายๆเรื่อง เพราะระหว่างทัศนะของชีอะห์และอะห์ลุสซุนนะห์วัลญะมาอะห์นั้น แตกต่างกันเสมอโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับ อิตติฮัด อะไรสัก เกี่ยวกับ อินติฮัด การวินิจฉัยปัญหาศาสนาที่ไม่เคยมีมาก่อน และ ตักลิล การปฏิวัติการปฏิบัติตามโดยที่ ไม่รู้ต้นสายต้นสายปลายเหตุ แล้วก็ในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า เมื่อขณะ มีอายุได้สามสิบปียามาลุดดีนอัลอัฟกอนีได้ถูกรัฐบาลอัฟกานิสถาน ขับออกนอกประเทศ เพราะ เพราะว่าลักษณะทางการเมืองของท่านนั้น ขัดกันขัดกับแนวทางของผู้ผู้นำอัฟกานิสถานในขณะนั้น แล้วก็ครั้งหนึ่งครั้งเมื่อท่านนำนักอยู่ในอียิปต์ นำนักอยู่ในอียิปต์ ชื่อเสียงของท่าน ต่างก็เป็นที่รู้จักของบุคคลทั่วๆไป เพราะ เพราะว่าท่านเป็นผู้นำ ท่านเป็นผู้นำหนุ่มเพียงคนเดียวที่ต่อต้าน ลัทธิครอบครองเมืองขึ้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ครอบครองเมืองขึ้นชาวอังกฤษหรือชาวฝรั่งเศส ตามซึ่งตามซึ่งตามซึ่งขณะนั้นกำลังรุกรานกลุ่มประเทศที่ประชากรนับถือศาสนาอิสลาม
ยิไม่ได้ยินเสียง
อ่ามาที่เลยก่อน เอ่อแล้วก็นักศึกษาของมหาลัยอัลอัลอัซฮาเป็นจำนวนมากที่เกิด ความประทับความประทับใจ หรือ คลั่งไคล้ต่ออัลอัฟกอนี อ่าเช่น มูฮัมหมัดอัลมูฮัมหมัดอับดุลฮัสซัน อัต มูฮัมหมัดอับดุลฮัสซัน อัตตาวิล แล้วก็มูฮัมหมัด อับดุล ชอบที่จะไปบ้านของ ชอบที่จะไปบ้านของยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีมากกว่าจะไปนั่งอยู่ นักมากกว่าจะไปนั่งเรียนอยู่ที่มหาลัยอัลอัซฮัรก็เพราะ ก็เพราะเขาได้รับบทเรียนจากยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีมากกว่าที่มหาลัยอัลอัซฮัรเช่น วิชาตรรกวิทยา ปรัชญาที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญและการเมือง ดังกล่าวนี้อาจจะเป็นเหตุ ทำให้ความตั้งใจของพ่อแม่ ของมูฮัมหมัด อับดุลที่ต้องการให้ลูก ได้เป็นอุลามะ ที่ยิ่งใหญ่เช่นเดียวกันกันเช่นเดียวกันกับอิบนู ฮามัดอิบนุฮามัด อัลไฮตามี ซาการิยา อัลอันซอรีและอัลบายูรี ปริญญาบัตรจากอัลอัซฮัรต้องผิดต้องผิดหวัง เพราะการศึกษาของมูฮัมหมัดอัล อับดุล อับดุลถูกครอบงำจากบทเรียน ทางการเมืองของ ยามาลุดยามาลุดยามาลุดดีนอัลอัฟกอนี เพราะสาเหตุดังกล่าวนั้นทำให้มูฮัมหมัดอับดุลต้องละทิ้ง ทัศนะของเดิมของตนคือทัศนะของ อะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ ซึ่ง ไม่เป็นที่พอใจของยามาลุดดีนอัลอัฟกอนี ผู้เป็นอาจารย์ของตน การกระทำดังกล่าวนั้นทำให้ บรรดาอาจารย์คนอื่นๆของมูฮัมหมัด อับดุลไม่พอใจต่อการกระทำของเขา แล้วก็ในปีหนึ่งแปด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า คือประมาณสิบปีหลังจาก ยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีตั้งหลักฐานอยู่ที่อียิปต์ ท่านก็ได้ถูกสุลต่านเตาฟิก ปาซา ผู้นำอียิปต์ถูก ขับไล่ออกนอกประเทศ เพราะการเมืองและศาสนาของท่านไม่เป็นที่ยอมรับของรัฐบาลอียิปต์ หลังจากนั้น ยามาลุดดีนก็เดินก็เดินทางมุ่งหน้าไปที่ยุโรป เขาได้ไปเยือนกลุ่มประเทศยุโรปในหลายๆประเทศ และสุดท้ายก็ได้นำพักอยู่ที่กรุงปารีสเมืองหลวงแห่งฝรั่งเศส ในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ หลังจากนั้นที่ท่านได้ใช้ชีวิตอยู่ในกรุงปารีสประมาณห้าปี ท่านก็ได้ทราบข่าวว่า มูฮัมหมัด อับดุล ซึ่งเป็น ศิษย์ ศิษย์ที่รักของท่าน ถูกรัฐบาลขับไล่ออกจากประเทศอียิปต์ไปอยู่ที่เปรู เลบานอน ในฐานะเป็นอาจารย์สอนอยู่ที่วิทยาลัย สุลตานีสุลตานียะห์ ยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีก็ได้ก็ได้เรียกศิษย์ของท่านคนนี้ไปยังปารีส และทั้งสองคนก็ได้ไปร่วมกันจัดนิตยสารอัลอุรวะตุลวุสกอ ซึ่งเป็นนิตยสารเมืองที่มีที่มีที่มีรากฐานมาจากอิสลาม นิตยสารดังกล่าวมีโอกาสจัดพิมพ์ได้เพียง สิบแปด อันดับเท่านั้น ซึ่งอันดับแรกเริ่มจากเริ่มจัดพิมพ์เมื่อวันที่ สิบสาม มีนา หนึ่งแปดแปดสี่ ส่วนอันดับสุดท้ายเมื่อวันที่ สิบเจ็ด ตุลา หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ เช่นกัน นิตยสารทั้ง สิบแปด อันดับนี้ภายหลังจัดพิมพ์รวมเล่มขึ้นที่อียิปต์และจัดและจากนิตยสารดังกล่าวดังกล่าวนี้ทำให้ผู้เขียนสามารถทราบได้ว่าเป็นอย่างไร ใครคือยามาลุดดีนอัลอัฟกอนีและมุฮัมมัดอับดุลผู้นั้น ยามาลุดดีน อัลอัฟกอนีเป็นนักการเมืองที่ต่อต้าน สิทธิลัทธิ จักรวรรดิเยล่ะ ยามาลุดดีน อัลอัฟกอนีเป็นนักการเมืองที่ต่อต้าน ลัทธิ จักรวรรดิ นิยมของชาติ ชาติตะวันตก อย่างจริงจังโดยเฉพาะลัทธิ แพร่อำนาจของชาวอังกฤษซึ่งกำลังปกครองอินเดียและอียิปต์อยู่ในขณะนั้น ไม่เพียงแต่ลัทธิของ ของจักรวรรดิ นิยมของชาวอังกฤษนั้นแต่บรรดาผู้ที่สนับสนุนให้กับลัทธิจักรวรรดินิยมของ อังกฤษเช่นเซอร์ไซยิด อาหมัดอาหมัดคานและ ไซซา กุลาม อาหมัด แล้วก็อัลอัล อัลกอดยานีก็ถูก วิพากษ์วิจารณ์พร้อม ยังได้ถูกให้ชื่อเป็นว่าทาสของลัทธิจักรวรรดินิยม อังกฤษอีกด้วย จากที่ได้กล่าวนั้นพอสรุปได้ว่า บรรดาผู้ที่ ชาวอินโดนีเซียคิดว่าพวกเขา เป็นแกนนำของ ความคิดสมัยใหม่ ในศาสนานั้นแท้จริง แท้จริงแล้วในในระหว่างพวกเขาพวกเขาเองก็ยังมีข้อแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด นิตยสารอัลอุรวะตุลวุสกอ สุดท้ายก็ถูกสั่งปิดโดยรัฐบาลฝรั่งเศสและเขาก็ถูกขับไล่ออกจากประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย จากนั้นยามาลุดดีนได้ พเนจรไปยังตุรกี ไปพักพิงอยู่กับราชาอัลราชาอับดุลฮามิด ฮามิดราชาอับดุลฮามิดคาน และเขาก็ได้เสียชีวิตณนั้นในปี หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด รวมอายุของเขาทั้งหมด ห้าสิบแปด ปี เป็นต้น จากที่ จากที่กล่าว จากที่กล่าวมานั้นเป็นประวัติโดยสรุปของผู้ผู้นำเมืองที่ยิ่งใหญ่ชื่อยามาลุดดีนอัลอัฟกอนี เขาจากไปโดยไม่ได้ทิ้งหนังสือเกี่ยวกับศาสนาไว้มากนัก นอกจากนิตยสารเล่มที่ชื่อเล่มที่ชื่อ อัลอุดวะตุลวุสกอ และหนังสือเล่มเล็กอีกสองเล่มคือ อัรรอดอัรรอดอัรรอดุ อัรรอด แล้วก็อัลอะลัดอะลัดดะ และประวัติศาสตร์อัลอัฟกานิสถาน จากสิ่งที่เขาได้ทิ้งไว้นี้สามารถสรุปได้ว่ายามาลุดดินอัลอัฟกอนีนั้นไม่ใช่นักวิชาการด้านศาสนา และก็ไม่ใช่แกนนำของกลุ่มที่ไม่ใช่แกนนำของของกลุ่มที่ผู้ที่มีความคิดในศาสนาแต่อย่างใด แต่ว่าเขาเป็นเพียงผู้นักต่อสู้เพียงนักต่อสู้เพื่อมโนธรรมและอิสลามของประชาชาติอิสลามเท่านั้น
ต่อไปคือแนวคิดทางการเมืองของอัลฟากอนีเอ่อยามาลุดดินอัลฟากอนียามาลุดดินอัลฟากอนีเป็นผู้นำที่มีความคิดทันสมัยในเรื่องทางการเมืองและเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเมือง โดยเฉพาะของชนชาติอังกฤษที่มีความที่เข้ามาปกครองในเมืองนั้น และเป็นนักการเมืองที่ต่อต้านลัทธิจักรวรรดินิยมของชาติตะวันตกอย่างจริงจัง โดยเพียงเฉพาะลัทธิแผ่อำนาจของชาวอังกฤษนั้น แต่บรรดาผู้ที่เป็นแขนขาหรือผู้สนับสนุนให้ลัทธิจักรวรรดินิยมของอังกฤษ เช่น เซอร์ชะฮิด อะห์มัด คาน และมัสซา กุลาอะห์มัด อัลกอยานี อัลกอดยานี ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยพร้อมทั้งถูกให้ชื่อเป็นทาสของลัทธิจักรวรรดินิยมของชาวอังกฤษอีกด้วย ยามาลุดดีน อัลฟากอนี มีความเชื่อว่าการฟื้นฟูอิสลามนั้นสามารถกระทำสำเร็จได้โดยการปรับวิชาการแขนงต่างๆ โดยเฉพาะวิทยาศาสตร์ให้เข้ามากับศาสนา เพราะความรู้ทันสมัยนั้นไม่มีอะไรขัดแย้งกับหลักคำสอนของคัมภีร์อัลกุรอาน และที่สำคัญที่สุดคือ มุสลิมจะต้องมีเอกภาพอยู่ภายใต้ความเป็นผู้นำที่เข้มแข็ง ทั้งนี้เพื่อให้เพื่อจะให้สามารถรักษาอิสรภาพทางการเมืองของโลกมุสลิมไว้จากการทำลายของจักรวรรดิยุโรปนิยมเอ่ยจักรวรรดินิยมยุโรปได้ ตามความคิดของยามาลุดดีนอัลฟากอนี เจตนารมณ์ที่แท้จริงของอิสลามนั้นอยู่กาอยู่ที่การปรับความคิดและการตีความคำคำสอนที่ทันสมัยภายใต้กรอบอิสลามอยู่ตลอดเวลา ในการบรรยายของท่านยามาลุดดีนอัลฟากอนีชอบชอบสาธยายถึงอดีตอันรุ่งเรืองของอิสลามพร้อมความรุ่งเรืองทางการเมือง ความมั่นคงของวัตถุ ความสำความสำเร็จด้านวัฒนธรรมและวิชาการ ทั้งนี้เพื่อย้ำให้นักศึกษาของเขาให้มีความเชื่อมั่นว่าการปฏิบัติตามหลักการอิสลามเท่านั้นที่จะยังความสำเร็จให้ขึ้นได้ทั้งโลกนี้และโลกหน้า ชีวิตของยามาลุดดีนอัลฟากอนีเป็นสักขีพยานที่ดีที่สุดถึงการอุทิศตนของของเขาให้แก่สวัสดิการของโลกมุสลิมทั่วโลก โดยการลำเอียงให้แก่ชาติหนึ่งชาติใด แผ่นดินของเขานั้นอยู่ทั่วโลกเหมือนดังกวีของเขา อัสซาลาอิลับอิบเออัสซาลาอิกอิกละ ซึ่งกล่าวว่า ฉันไม่มีประเทศใดนอกจากอิสลาม ความอัจฉริยะของเขาทำให้เขามองโลกได้กว้างและมองได้ทุกแง่ทุกมุม เขาว่าโลกมุสลิมทั้งหมดมิใช่ส่วนหนึ่งของเอ่อมิใช่ส่วนหนึ่งส่วนใดกำลังถูกพวกตะวันตกข่มขู่คุกคามอยู่จริง และเมื่อเปรียบเทียบการคุกคามนี้แล้ว เขาเห็น เขาเห็นว่าโลกมุสลิมยังอ่อนแอมาก